ฉันคือนาร์ฮวอลตัวเล็กและแปลก มีงวงยาวที่เหมือนเขางามว่ายน้ำในทะเลน้ำแข็งเล่นน้ำไปทั้งวันไม่รู้จักเหนื่อย ชื่อวิทยาศาสตร์ของฉันคือ Monodon monoceros กินปลาน้ำแข็งและสัตว์น้ำเล็กทอกบางครั้งก็กินคริลล์ที่อยู่ในทะเล นาร์ฮวอลมีงวงยาวแปลกตา ใช้ช่วยหากินและป้องกันตัว ไม่ใช่สัตว์ที่อันตรายแต่พิเศษมากนาควรเป็นเพื่อนของทะเลน้ำแข็ง ชื่อวิทยาศาสตร์ของฉันคือ Monodon monoceros เราช่วยรักษาสมดุลในทะเล เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทะเล สมบูรณ์และดี นาร์ฮวอลไม่ใช่แค่สัตว์ที่แปลก แต่ยังเป็นเพื่อนของธรรมชาติในทะเล ดูแลนาร์ฮวอลและทะเลให้ดี เพราะนั่นคือเครื่องทำโลกใต้ทะเล